การแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง คืนนี้ทีมงานสอนรามน้ำเพชรกราบขอบคุณแม่ครัวคณะกรรมการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ วัดนาคนะครับ ให้สอนรามน้ำเพชรมาเปิดงาน เดี๋ยวคืนนี้พบกับทีมงานพ่อสุเทพฟ้ารุ่ง
เริ่มหนาวอกหนุ่มมันกลุ้ม จังเลย ไม่เคยไม่เคยมีใครชี้
เสียงปรบมือมอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน
ใคร ยิ่งหนุ่มยิ่งหนาวอะไรอย่างนี้ ให้เธอช่วยที
พระเอกน้องแบงค์เอกบลู
ดีใคร เจอหน้าทีไร หัวใจ มันเพลอ อ้อนวอนว่ารัก วันนี้สวยจังเลยนะ
อยากรู้จริงนะ ที่รักแล้ว
แป๊บเดียวเลย
บอกรักคนนั้นเดียวเลิก
มาก
ถ้าใครสน
สวย
ก็คงเจอ จะปล่อยใจเธอ คงเจอมอง
สอนรัก ไม่หลอกบอกเจ้าคนดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มี ห่าง
แต่ปากไม่อยากสน เชื่อนะใจคนกลัวบอกไม่ ถ้ารักผ่านไป จะกลายเป็นช้าง
ไม่พร่ำรำพัน หลอกกัน แม่เอ๋ย ไม่เคยไม่เคยหลอกใครสักค
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝันไม่ทั้งห้ามคืนต้องคืนกลับ
ำรับรองไม่ช้ำ ตอนรัก ใจเดียว
พูดแล้วนะ ใจเดียวแน่นะ
ใจเดียวสิจ้า ให้หลายใจอยู่แล้ว
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลที่มอบให้นะครับ สำหรับคืนวันนี้ทีมงานสอนรามน้ำเพชรเดินทางกันไกลที่ครับไปจังหวัดจันทบุรีครับพี่น้อง
สอนรัก ไม่หลอ บอกเจ้าคนนี้ กี่เดือนกี่ปี ไม่มี ห่าง
แต่ปากไม่อยากสน เชื่อนะใจคนกลัว
แย่คอย
ถ้ารัก กลับกลายเป็นช้าง นี่รักกันจริงไหมเนี่ย
ไม่พร่ำ รำพัน หลอกกัน นะเออ ไม่เคยไม่เคย หลอกใครสักคำ
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝืน ไม่ทางค่ำคืนต้องกลืนกล้ำ
ยอมรับ รับรองไม่ทำ สอน ราม ใจ เดียว
จะเชื่อสักครั้ง